อืม
มาเลย
ไปก็ดีได้ไปไปทางสารคามก็เป็นแบบนึงมาทางนี้ก็เป็นแบบนึงไปทางสารคามก็เป็นแนวนึงก็ดีทางพุ่นก็ได้ ทางแม่มาทางพี่ก็ดีไปเขาเจ้า
ประเพณีบ้านเผือบ้านมันเนาะ
แม่ไปเห็นเขาเจ้าก็โอ้เขาเจ้าก็รักษากันไว้ดีอยู่เห็นความงามของผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีรักษาวัดรักษาวาไว้ ไปฮอดก็บ่เว้าแนวอื่นให้เขาเจ้าฟังนำบ่ธรรมะเว้าหยังให้เขาเจ้าฟังนำบางคนก็เฒ่ามาแล้วก็โอ้ยไปบ่ได้แล้วก็เลยบอกซุมผู้เฒ่าว่ายายเอ้ยไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกพวกครูบามาย่างมาเนี่ยพวกครูบาก็บ่ได้ไปย่างชมวิวซื่อๆดอกพวกครูบาก็มาย่างเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของนี่ล่ะอยู่ไสมันมีจิตมีใจก็เบิ่งมันอยู่หม้องหั้นล่ะบ่แม่นแต่ไปย่างนำครูบาก็ได้เบิ่งคือกันกิเลสมันบ่ได้อยู่หม้องอื่นกิเลสมันบ่ได้อยู่นำยอดไม้บ่ได้อยู่นำปลายไม้ดอกบ่ได้อยู่นำวิวนำทิวทัศน์ดอกก็เลยว่ากิเลสมันอยู่ในใจเฮาเพิ่นว่ามันมายามใดให้ฮู้เท่าทันมันอย่าให้กิเลสนั้นมาบีบคั้นเฮ็ดให้เฮาแล่นตำหน้าตำหลังก็เลยว่าให้เจ้ามีสติเด้อยายเด้อ เขาว่าสุดท้ายปลายทางแล้วซุมยายก็สิเฒ่าก็สิแก่ไปแล้วบัดนี้มันเป็นมาแล้วได้เป็นเด็กน้อยก็เป็นมาแล้วเป็นสาวก็เป็นมาแล้วเฒ่าก็เป็นมาแล้วแก่ก็เป็นมาแล้วเอ่อเหลือเอ่อเป็นแม่เขาก็เป็นมาแล้วเป็นลูกเขาก็เป็นมาแล้วเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตาเขาก็เป็นมาเบิดซุสิ่งซุอย่างซุแนวแล้วอืมถามเพิ่นว่าเจ้าทุกข์บ่เป็นนำมันเป็นทุกข์ซุอย่างเพิ่นว่าอืมคันมันทุกข์เจ้าก็เบิ่งเด้อมันทุกข์ญ้อนหยังมันทุกข์ญ้อนความอยากได้อยากมีอยากเป็นของไทเฮาเฮาเฒ่ามาแล้วแก่มาแล้วเหลือแต่สิตายบัดนี้อันนี้บ่ได้แซงเด้มันเป็นจังซั่นอีหลีก็เลยว่าเหลือแต่ความซุมเจ้าสิตายก่อนที่ซุมเจ้าสิตายเจ้าลองถามเจ้าของเบิ่งดูบุญกุศลที่เจ้าของได้สั่งสมมาตั้งแต่มื้อเกิดจนฮอดมื้อนี้มันดีพอมันเฮ็ดให้ให้เฮาดีพอที่จะไปสุคติโลกสวรรค์หรือยังหรือว่ามันสิดีพอที่จะเข้าสู่มรรคสู่ผลหรือยังนี่ครูบาถามเพิ่นแล้วเป็นหยังซุมเจ้าอย่ามัวแต่พากันสร้างเรือนสร้างซานอย่าพากันแต่สร้างโลกอย่าลืมพากันสร้างสวรรค์สร้างวิมานไว้ท่าเจ้าของนำสร้างเรือนสร้างซานอยู่กับโลกบัดนี้จักมื้อนึงก็ตายปามันแล้วอืม อยู่ได้อีกกี่บ่กี่ปีแล้วบัดนี้เจ้ามาลองสร้างสวรรค์สร้างวิมานให้เจ้าของแหน่เฒ่าแล้วเขาวัดเขาวาฟังเทศน์ฟังธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยากการเกิดมาพ้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นของยากเกิดมาพ้อมาแล้วอย่าลืมเพิ่นว่าอย่าลืมโอกาสที่มันดีอย่าลืมโอกาสที่มันงามเฮ็ดเจ้าของให้มันได้เข้าใกล้ทางแห่งอริยมรรคแห่งอริยผลผู้ใดปฏิบัติเข้าวัดเข้าวาแล้วปฏิบัติเจ้าของให้เข้าใกล้มรรคเข้าใกล้ผลพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าเธอจะเวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์และก็สวรรค์บ่เกินเจ็ดภพเจ็ดชาติเธอมีโอกาสดีแล้วเธอมีโอกาสเจริญแล้วได้เกิดมาพ้อพระพุทธได้เกิดมาพ้อพระธรรมได้เกิดมาพ้อพระสงฆ์อย่าพากันลืมอย่าลืมหน้าที่อันสำคัญของความเป็นมนุษย์มนุษย์เกิดมาได้พ้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีหน้าที่ปฏิบัติให้เข้าใกล้หนทางแห่งอริยมรรคอย่าลืมพากันเฮ็ดอย่าลืมพากันทำอย่ามัวอย่าพากันลืมลืมหลงทำมัวหลงละเริงไปกับโลกมนุษย์เดี๋ยวจะลืมได้ว่าความตายแขนข้อสุบาทย่างหายใจเข้าบ่หายใจออกก็ตายหายใจออกบ่หายใจเข้าซุมเจ้าก็ตายแล้วตายไปแล้วซุมเจ้าเอาอีหยังไปได้ยิ่งคันว่าเอาบุญไป บุญที่เจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์เขาว่าเขาว่าบุญเจ้าเพียงพอที่จะให้ไปอยู่สุคติโลกสวรรค์หรือบ่คันเจ้ามาเอาสติเจ้ามาเอาปัญญามันดีพอที่จะให้เฮาเวียนว่ายตายเกิดแต่ในมนุษย์แล้วก็สวรรค์สุดท้ายปลายทางเราเจ้าเจ้าปูทางเจ้าของเข้าไปสู่ทางแห่งมรรคแห่งผลหรือยังลองถามใจเจ้าของเบิ่งหรือว่าปล่อยให้เจ้าของไปมือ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 อย่าว่าเด้สถานที่ดีปานใดวัดดีปานใดครูบาอาจารย์ดีปานใดพระพุทธเจ้าดีปานใดพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าเราเป็นตถาคตเป็นได้แค่ผู้ชี้ทางพวกเธอต่างหากสิลงมือปฏิบัติ พวกเธอต่างหากสิลงมือเฮ็ดลงมือปฏิบัติลงมือขัดเกลาเจ้าของให้เขาใกล้มรรคเขาใกล้ผลมันหน้าที่ของพวกเธอบ่แม่นหน้าที่ของเฮาแล้วเฮาบอกแล้วแล้วก็แล้วแล้วแต่พวกเธอสิเห็นคุณค่าของมันมากน้อยแค่ใดเฮาเป็นมนุษย์อย่าหลงหลงระเริงว่าเจ้าของเป็นสัตว์ประเสริฐความประเสริฐบ่ประเสริฐบ่ได้เกิดที่เป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์แล้วลงมือเฮ็ดโตเป็นคนดีต่างหากลงมือเฮ็ดโตเป็นคนดีลงมือปฏิบัติธรรมตามธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีทางศีลภาวนาซึ่งมีทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปดเฮ็ดให้เฮาใกล้ทางมรรคแห่งทางผลนี่ปฏิบัติตามสิ่งนี้ต่างหากคือจะยังเป็นคนประเสริฐฉะนั้นแล้ว คนเฮาจะประเสริฐบ่ประเสริฐบ่ได้อยู่ที่การเกิดเป็นมนุษย์อยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่การลงมือทำนี่คือสิ่งที่ครูบาไปไปไสครูบาก็เว้าสู่ญาติสู่โยมฟังอย่าพากันถิ่มอย่าพากันปาอย่าพากันปล่อยคุณงามความดีอย่าพากันถิ่มอย่าพากันปล่อยอย่าพากันหลงลืมอืมบุญกุศลที่เจ้าของเกิดมาอันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้อืมสุดท้ายปลายทางแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเฮาทุกคนต้องพลัดพรากจากของอันเป็นที่รัก ทั้งเบิดทั้งสิ้นสุดท้ายปลายทางแล้วก่อนที่เฮาจะพลัดพรากจากมันเฮาเอาประโยชน์จากมันอีหยังได้หลายที่สุดแม้แต่ร่างกายเฮาก็เป็นของอันที่เฮาฮักอันของอันที่เฮาแพงผู้ใดมาต้องผู้ใดมาซูนผู้ใดมาเว้าพื้นผู้ใดมานินทาก็บ่ได้เฮาฮักเฮาหวงมันปานใดสุดท้ายปลายทางจักมื้อนึงมันก็กองเป็นขี้เถ้าอ้อเหยาะอยู่ก่อนที่เฮาจะถิ่มเฮาสิปามันเอาบุญเอากุศลเอาสติเอาปัญญาเข้าไปสู่จิตเข้าไปสู่ใจเข้าไปสู่ความเป็นมรรคเข้าไปสู่ความเป็นผลให้มันได้ก่อนที่มันสิไปจากเฮาพระพุทธเจ้าบอกว่า เฮาอุปมาอุปไมยเหมือนคนเกิดมาในเกาะเกาะร้างนั้นมีสมบัติอันมหาศาลอยู่ในหั้นเฮาสิหาพ้อบ่ก่อนที่โจรสลัดสิมาสิมาค้นหาพ้อก่อนโจรสลัดในที่นี้ก็หมายถึงความตายสมบัติในที่นั้นก็หมายถึงมรรคถึงผลเกาะในที่นี้ก็เหมือนร่างกายในร่างกายเฮามีสมบัติอันประเสริฐอยู่ฟ้าวหาให้มันพ้อฟ้าวหาให้มันเห็นก่อนที่โจรสลัดสิมาเอาไปก่อนนะยายเด้อฝากไว้ อืมฝากไว้เอาให้มันได้ค้นให้มันได้หาให้มันเจออ่ามันอยู่หม้องใดอืมความยึดความถือเพิ่นบอกว่าเกิดมาแล้วไปซุมื้อนี้เฮาโง่เพราะความไปยึดไปยึดเอาหยังไปยึดหลงว่ากายเป็นของของเฮาพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าทางที่จะเข้าใกล้มรรคเข้าใกล้ผลที่สุดก็คือการปฏิบัติตัวเพื่อละความยึดถือตัวยึดถือตนเพื่อละคำว่าโตกูของกูบุคคลใดละได้บุคคลนั้นย่อมเข้าใกล้ทางแห่งมรรคเข้าใกล้ทางแห่งผลลองค้นเบิ่งดูว่าโตกูของกูเป็นจังไดพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงมีคำอุปมาอุปไมยให้เฮาสวดให้เฮาท่องให้เฮาบ่นไงว่าเกสาโลมาทันตาอาการสามสิบสองเฮาท่องเกือบซุมื้อทำวัดเช้าทำวัดแลงเพิ่นให้ท่องเพิ่นก็ให้สวดพิจารณาแล้วอาการสามสิบสองแยกออกมาแล้วก็เป็นกองดินกองน้ำกองลมกองไฟเฮาอยู่หม้องใดพระพุทธเจ้าว่าบ่ได้มีเฮาเลยเด้มีแต่ดินมีแต่น้ำมีแต่ลมแต่ไฟเฮาน่ะคือคือผู้หลง หลงว่าดินหลงว่าน้ำหลงว่าไฟเป็นของของเฮาจริงๆแล้วดินน้ำไฟลมมันก็เป็นดินน้ำไฟลมมันอยู่ในหมามันก็บ่ได้ว่ามันเป็นหมามันก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมันอยู่ในสายงัวในควายมันก็บ่ได้ว่ามันเป็นอันงัวเป็นควายได้ดินดินก็เป็นดินอยู่วันยังค่ำน้ำก็เป็นน้ำวันยังค่ำลมก็เป็นลมอยู่วันยังค่ำไฟก็เป็นไฟอยู่วันยังค่ำมีแต่เฮาต่างหากที่เป็นหลงว่ามันเป็นของของเฮาพระพุทธเจ้าบอกว่าระยะเวลาที่มีอยู่พวกเธอปฏิบัติเพื่อถอดถอนความยึดถือโตยึดถือตน ออกจากมันซะเด้อก่อนที่มันสิออกจากเฮาก่อน ถ้ามันออกจากเฮาก่อนเฮาก็ยังหลงมันมันยังตราบถ้ามันหลงมันมันก็ไปสร้างรูปสร้างนามใหม่เฮาก็ได้เวียนตายเวียนเกิดใหม่ อันมีบุญแน่มันก็จะพาเฮาไปสร้างรูปสร้างนามอยู่เทิงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามันยังมีกรรมแน่มันก็ไปสร้างรูปสร้างนามเป็นเปรตเป็นสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเนี่ยเห็นบ่ซั่น มันเป็นเฮาหม้องใดอืมถ้านั้นฟ้าวฟ้าวปฏิบัติเพื่อถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากมัน ก่อนที่มันจะตายไปจากเฮามื้อใดที่มันตายจากเฮาแล้วเฮายังบ่หายหลงมันมันก็สิไปสร้างรูปใหม่สร้างนามใหม่ได้ยายเด้อฝากไว้เตรียมไว้อืมเอาไว้ใส่หาเทื่อถึงคราวจำเป็นเนาะยายเนาะ อ่าดีเด้อืมเนาะ <laughs> เอามาฝากไว้เทื่อนิดเทื่อน้อยยาย
ดีใจได้มาฝากความดีไว้
ฮะ
ดีใจได้มาฝากความดีไว้ให้
ได้ดีสาธุสาธุเฮ็ดไว้อืม เฮ็ด
ดีใจได้ฟังพระ มาสวดอันมาพูดคำดีๆให้เราฟัง
อ
มันืก็จิตจิตใจเราก็เบิกบาน
ม
เราก็คิดไปในคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์นี่แหละ
อืมเฮ็ดไป
เราสิคิดได้มื้อเล็กมื้อน้อยเราก็เฮ็ดเอา
เพิ่นเพิ่นบอกว่า
จ้าคือ
ทำความสะอาดอิหยังก็ตามเพิ่นว่าแต่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนน่ะ
ใจเหรอ
แต่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮาก็บ่ได้ถางไร่ถางสวนเฮาเทื่อเดียวดอกยาย แม่นบ่มันรกเฮาก็ถางถางไปถางไปถางไปหน้า
แม่น
มันรกใหม่เฮาก็กลับมาถางใหม่กิเลสในหัวใจเฮาคือกันค่อยเฮ็ดไปทำความสะอาดไปทำความสะอาดโอ้หม้องนี้มันยังเปื้อนเฮาก็มาขัดใหม่อันหม้องนี้มันยังบ่ดีหม้องนี้มันบ่งามเอ๊ะพระพุทธเจ้าบอกว่าความบ่ดีบ่งามหม้องนี้เอาธรรมะข้อใดน้อความโลภพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เอาทานความโทโสโมโหให้เอาอภัยแม่นบ่อืมถ้าตอนนั้นแล้วเออมันมันเป็นจังซี่เฮาสิเอาธรรมะข้อใดมาใส่น้อเฮาก็ค่อยๆพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆมันสิเก่งขึ้นเรื่อยๆดอกแต่เรียน แฮ่งเรียนหลายปีเนาะเขาก็ยังขึ้นเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆเขายังเรียนจบเนาะ
เป็นด็อกเตอร์ดอก
เมื่อเขายังเรียนจบเฮาก็คือกันล่ะถ้าเฮายังเพียรในทางสู่ความพ้นทุกข์อยู่จักมื้อนึงก็ต้องได้ แม่นบ่ซั่นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่าการเป็นพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องง่ายๆพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่ายากแสนยากกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเพิ่นยังเป็นได้ ย้อนหยังย้อนความเพียรย้อนความมุมานะมีความอุตสาหะเพิ่นก็ยังได้เป็นไทเฮาเด้ ปรารถนาซึ่งความพ้นทุกข์ตามธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้ามื้อนึงมันสิบ่ฮอดอยู่บ่มื้อนึงมันสิบ่ได้อยู่บ่แม่นบ่ยาย
อืม
อืม มันก็ต้องได้จักมื้อนึงล่ะค่อยเฮ็ดค่อยทำไป
เฮ็ดอยู่ได้
อืม
ได้เท่าที่เฮ็ดได้ได้ส่ำ
ได้ที่ละน้อย
โอ้ยมันบ่ได้บ่ห่วย มันบ่บ่ เฮ็ดเฮ็ดปฏิบัติธรรมมันมันมีข้อดีอย่างมันมีข้อมันมีข้อดีแล้วก็มันมีข้อเสียข้อเสียคือหยังมันบ่ได้กองโอโยคือเขาอยู่ในเล้า
ห่วยว่าซั่น แม่นอืมแม่น
แม่นบ่มันเหลียวบ่บ่ได้คือเขาในเล้าอู้กองใหญ่แท้ลานเขาเจ้าคือใหญ่แท้การปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าบอกแฮ่งปฏิบัติแฮ่งว่างแฮ่งเปล่าแฮ่งปฏิบัติแฮ่งน้อยแฮ่งปฏิบัติแฮ่ง ลดแฮ่งละแฮ่งบ่มีอีหยังเลยการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมเรามีแนวใดได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญานั่นแฮ่งปฏิบัติธรรมแฮ่งบ่มีแนวใดเพิ่นว่าแฮ่งปฏิบัติแฮ่งปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปสุดท้ายปล่อยเบิดซุอย่างว่างเบิดซุอย่างนั่นน่ะมันจังสิแม่นการปฏิบัติบ่มีผู้ใดได้อิหยังดอกครูบาย่างก็บ่ได้หยังได้แต่ย่างอืม
ย่างเลย
อืม เว้าอยู่นี่ก็บ่ได้หยังก็ได้แต่เว้าจังซี่เว้าไปแล้วก็แล้วจังซี่
เอ้ยอาจารย์
อืม
เว้าเก่ง
สา ธุ
อืม เว้าเก่งบ่
เว้าเก่ง
อืม
สุดยอดละ
นั่นล่ะ
เก่งมีสาระ
อืมเว้าไปสารยายย่างไปไสก็เว้าไปพอให้เขาเจ้าได้ยินได้ฟังธรรมะนำแหน่จักนิดจักหน่อย
สาธุแล้วสาธุแล้วโปรดภัยนี่แล้ว
อืม พอได้เขาเจ้ามีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนาบ่แม่นหม้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบ่แม่นหม้องเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลอย่างเดียวอย่างน้อยหม้อง พระพุทธศาสนายังมีธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าชี้ทางชี้ลูกศรบอกว่านี่เด้อทางพ้นทุกข์มันยังมีอยู่เด้ ถ้าผู้ใดไปทางเส้นนี้ก็ย่อมสู่ความพ้นทุกข์ได้คือกันนะมันมีอยู่อืมบ่แม่นว่าศาสนามีไว้แต่อันเอาเขาใส่บาตรบ่แม่น บ่แม่นเอาเงินไปวัดเอาเขาเอาน้ำไปวัดบ่แม่น มันเป็น มันมีหลักธรรมมันมีคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังสามารถเอาไปปฏิบัติสามารถรู้เห็นธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหลุดพ้นสู่ความพ้นทุกข์ออกไปได้อยู่บ่แม่นว่าปฏิบัติไปวัดไปละล่าไปว่าไปเมื่อยๆซื่อๆไปวัดนั่งบ่ฮู้ว่าบุญคือหยังกุศลคือหยังสติคือหยังปัญญาคือหยังบ่แม่นมันมีแนวใดได้การปฏิบัติธรรมได้ในที่นี้หมายถึงว่าได้ปฏิบัติเพื่อออกไปสู่ความพ้นทุกข์มาเอาแตบุญเอาแตบุญครูบาว่าบุญน่ะเฮ็ดบุญน่ะมันเป็นเรื่องเฮ็ดง่ายแต่ว่าถ้าบุคคลใดรู้ว่าบุญสามารถเปลี่ยนเป็นบารมีสู่ความพ้นทุกข์ได้บุคคลนั้นสิประเสริฐมาก ใจเขาสิประเสริฐขึ้นอีกกองนึงบ่เป็นหยังว่าที่ไปวัดไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญเขาลืมว่า เขาลืมเฮ็ดว่าการไปเฮ็ดบุญของเขาแต่ละครั้งมันเป็นบุญมันเป็นบารมีในการสู่ความพ้นทุกข์นั้นฉะนั้นแล้วจงอธิษฐานสาธุเด้อบุญอันใดที่ผู้ขาเคยเฮ็ดเคยทำในพระพุทธศาสนาจะระลึกใดก็ดีระลึกบ่ได้ก็ดี จำอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันก็ดีขอบุญนั่นขอกุศลนั่นมาแปรเปลี่ยนเป็นบุญมาเป็นบารมีให้ผู้ขาได้มีดวงตาเห็นธรรมธรรมอันใดที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ดีแล้วตรัสไว้ดีแล้วขอให้ธรรมนั้นมาสถิตในหัวใจผู้ขาขอให้ผู้ขามีสติขอให้ผู้ขามีปัญญานำพาเจ้าของออกจากกองทุกข์กองโทษนำพาเจ้าของออกจากการเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่นำพาเจ้าของออกจากการเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานตามธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบันชาตินี้เถิดนะสิ่งที่เราเฮ็ดสิ่งที่เราสร้างในแต่ละมื้อแต่ละเว้นมันสามารถเปลี่ยนเป็นบารมีก็ได้เด้อยายเด้ออย่าลืมอธิษฐานเอาอธิษฐานให้มันไปสู่ความพ้นทุกข์นำอ่าอย่าเฮ็ดเอาแตบุญเอาแตบุญเอาแตบุญพระพุทธเจ้าบอกว่า โลกเฮาเนี่ยวัฏฏะเฮาเนี่ยมันมีกรงขังกรงขังสีขาวกับกรงขังสีดำ กรงขังสีขาวคือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเขาก็ไปขังไว้ในหัน กรงขังสีขาวคือหยังเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเขาก็ไปฝังไว้ในกรงขังสีขาวมีแต่ความสุขซุ่มหนึ่งกับมีแต่ความทุกข์มนุษย์นี่อยู่กึ่งกลางระหว่างนั้นสามารถปฏิบัติเลือกออกจากนี้ออกจากกรงนี้ก็ได้ เฮากำลังหาทางออกจากกรงขังทั้งสีดำทั้งสีขาวแต่เฮาเอาแตะบุญเอาแตะบุญเขาก็ไปขังเฮาไปทั้งเทวดาคือเก่าเห็นบ่พระพุทธเจ้าด่านางวิสาขาวิสาขาเธอพอใจซ้ำนี่บ่ เธอใจซ้ำพอใจซ้ำไปอยู่เทิงสวรรค์นั่นบ่ อืมเพิ่นว่าให้นางวิสาขานางวิสาขาเฮ็ดแต่บุญหลายมีบุญหยังก็เฮ็ดแต่ว่าลืมลืมไปว่าบุญน่ะสามารถเปลี่ยนเป็นบารมีที่จะนำพาเจ้าของออกจากกองทุกข์กองโทษนำพาออกเจ้าของออกจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารน้อยใหญ่นี่เกิดเป็นหยังมันสิบ่ทุกข์เกิดเป็นหยังมันสิบ่ทุกข์เกิดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเกิดเป็นพระราชาเกิดเป็นพระมหาจักรพรรดิล้วนแล้วแต่เกิดเป็นหยังก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากกองทุกข์แม้แต่เกิดเป็นอินทร์เป็นแม้แต่เกิดเกิดเป็นพระอินทร์พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในอัน อันอันเทวดาผู้เป็นใหญ่ของเทวดาก็ยังเป็นทุกข์แม่นบ่เป็นทุกข์อีหยังว่าที่ผู้ใดกัดสนหยังก็เรียกร้องเอิ้นหาแต่พระอินทร์นะบ่ได้สิหลับสินอนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเห็นบ่ซั่นเออนั่นแหละก็เป็นทุกข์คือกันเห็นบ่ซั่นน่ะพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพวกเฮาเนี่ยมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเกิดมาเป็นมนุษย์ว่าเป็นของยากแล้วเกิดมาพ้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นของยากแล้วฉะนั้นแล้วอย่าลืม อย่าลืมเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเฮ็ดให้เจ้าของเข้าไปสู่กระแสแห่งธรรมคือทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปดเพิ่นเอิ้นว่าทางแห่งมรรคทางแห่งผลทางแห่งความหลุดทางแห่งความพ้นนี่ล่ะสิเฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ได้อย่างตลอดกาล เนาะยายเนาะ แนวอื่นพ้นได้คราวเดียวเด้เนาะ แม่นบ่ผัวด่าหนีมาวัดก็พ้นได้คราวเดียวกลับไปมันก็ด่าใหม่คือเก่า แม่นบ่
แม่น
อีหลี
แม่นโพด
นั่นแม่นบ่ เออ หนีไปไสก็บ่พ้น
บ่พ้นกลับไปก็เขาด่าอีกคือเก่า
เออหนีไปหนีคราวเดียวนี่คือทางที่ยาวนานนี่คือทางที่จีรังยั่งยืนที่สุดอืมฉะนั้นแล้ว ข่อยบ่โง่ข่อยบ่โง่คนด่าฟรีๆเด้อเจ้าด่าข่อยข่อยเฮียข่อยก็มาหาปฏิบัติทางผู้พ้นทุกข์สาธุเด้อบุญอะไรที่ผู้ขาเคยเฮ็ดเคยทำอธิษฐานเอา แห่งทุกข์แห่งเฮ็ดแห่งทุกข์แห่งเฮ็ดแห่งทุกข์แห่งเฮ็ดเฮ็ดและแห่งอธิษฐาน ฝังไว้ในหัวจิตฝังไว้ในหัวใจนี่ สาธุเด้อบุญใดผู้ขาเคยเฮ็ดเคยทำขอความหลุดพ้นความหลุดความพ้นเออคันคันฮู้ว่าการมีลูกมีผัวมันทุกข์มันยากสาธุเด้อภพใดชาติใดคันเกิดคันผู้ขายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์อยู่ ขอให้ถึงผู้ขาจำความบ่ได้จำความบ่ได้ก็ได้ขอให้ผู้ขามีความละอายแก่การมีลูกผัวตัวเมียขอให้ผู้ขามีจิตใจมุ่งมั่นต่อธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ผู้ขาใฝ่แต่ความพ้นทุกข์และขอให้ผู้ขาได้เข้าถึงความพ้นทุกข์นั้นในในเร็ววันในปัจจุบันท่านนิชาตินี้เฮาอธิษฐานเอาอย่าอยากมาเกิดต่อเกิดมาก็ทุกข์เหรอแม่นบ่ เกิดเป็นลูกเขาก็ทุกข์ แม่นบ่
เกิดเป็นแม่เขาเป็นแม่ลูกก็ทุกข์
เกิดเป็นเมียเขาก็ทุกข์ เกิดเป็นลูกเป็นเป็นหยังก็ทุกข์มีแต่ทุกข์กับทุกข์มีแต่ทุกข์กับทุกข์แต่ปานนั้นก็สาธุเด้อเกิดชาติหน้าเพราะยังสิเกิดอีกอยู่บ่
ทุกอย่าง
แม่นบ่
ยังปรารถนาว่าชาติหน้าอีกอยู่จักน้อยจักน้อยก็สิพอ
เออยังปรารถนาเอาชาติหน้าอยู่ซุมเจ้าเสียวหยังกับมันอีกชีวิตนี่
ยังอยากเกิดบ่
มีแต่ทุกข์กับทุกข์มีแต่ทุกข์กับทุกข์มีแต่ทุกข์กับทุกข์ซุมเจ้ายังสิย่ามือเอาชาติหน้าอยู่บ่มันจบชาตินี้นั่นน่ะอธิษฐานเอาสู่ความพ้นทุกข์เด้ออันใดก็ได้บุญอะไรที่ผู้ขาเคยเฮ็ดเคยทำเคยสร้างมา ให้สู้ขาขอให้มีดวงตาเห็นธรรมธรรมได้พระเจ้ากล่าวไว้ดีแล้วขอให้ผู้ขาได้รู้เห็นธรรมในภพนี้ชาตินี้ล่ะอย่าให้มันสืบเนื่องต่อไปเถาะมันทุกข์ แต่ครูบาแต่ซ้ำนี่ครูบาก็ยังหนีมันมันทุกข์ แม่นบ่ มีเงินก็ทุกข์บ่มีเงินก็ทุกข์
แม่น
ทุกข์คือเก่า
ทุกอย่าง แม่นทุกอย่าง
ฟ้าวหนีมันออกจากมันนั่นอย่าไปหลงระเริงกับมันโลกใบนี้ คนน่ะพากันหลงโลก หลงโลกหลงโลกว่ามันหลงเจ้าของอีกหลงไม่ต้องหลงกับหลงไม่ต้องหลงกับหลงพระพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละภพชาติมันก็เกิดจากความหลงความบ่รู้ ฟ้าวหนีออกจากมัน อธิษฐานเอาเฮ็ดเอา
เราก็ยังบ่อยากเฒ่าว่าติ
อืม
ท่าน ครูบาเนี่ยอายุจักปีแล้ว
สี่สามสิบแปดเดือนเมษายนนี่ล่ะ
โอ้ตั้งแต่
อืม น้อยๆเนาะ
โอ้
อืม
บวชตั้งแต่เด็ก
มีความปรารถนาสิบวชตั้งอายุยี่สิบเอ็ด
ที่เก่งแต่ความเว้า
ไปบวชเราแล้วไป พ่อแม่ทุกข์ยากลำบากพ่อแม่ก็เลยไปขอให้สึก ก็เลยสึกไปเฮ็ดงานเมืองนอกให้พ่อให้แม่กลับมาก็เลยมาบวชต่อเลย อืมด้วยบุญวาสนาตั้งจิตระหว่างที่สึกไปครูบาก็บ่เฮ็ดหยังครูบาก็ปฏิบัตินี่ล่ะปฏิบัติไปปฏิบัติไปเมื่อใดบุญบารมีครบแล้วบ่ก็สิตั้งใจกลับมาบวชกลับมาก็เลยมาบวชมาศึกษาธรรมะนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สามสิบแปดปี
เมื่อรู้แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยมาโปรดญาติโปรดโยมเด้อเอาไปบ่มีหยังบ่มีหยังดีส่ำนี้ดอก ครูบาบอกว่าหาเงินหาทองกองซ้ำภูเขามาไว้ให้พ่อให้แม่นั่นก็บ่แม่นการตอบบุญแทนคุณที่ดีที่สุดดอกบ่สู้เอาธรรมะไปให้เพิ่นเพราะว่าหยังว่าติครูบาบอกว่าถ้าเฮาฮักผู้ใดน่ะให้เงินให้ทองแก้วแหวนทรัพย์สมบัติเพชรนิลจินดาแก่เขานั่นก็บ่แม่นการแสดงความรักที่จีรังยั่งยืนการแสดงความรักที่จีรังยั่งยืนเป็นการแสดงความรักทั้งภพนี้และภพหน้า โดยให้เอาบุญให้เอากุศลให้เขาให้เขาสติให้เอาปัญญาจากเขาเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อใดเขาสู่กระแสแห่งธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเขาสิเวียนว่ายตายเกิดในตั้งแต่มนุษย์และก็สวรรค์จนกว่าจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานนั่นจึงจะเป็นการแสดงความรักที่ดีต่อกันที่ที่ประเสริฐที่สุดอืมห้องก็ดูได้เก้าปียายเอ้ย
โอ้บวชนี่ฮะ
อืม แม่นบวชได้สิบปีแล้วยติไม่ยติแล้วยตินี่ล่ะ
โอ้ โอ้
อืม
เก่ง
ห้องก็มายติเป็นธรรมยุทธ์ได้เก้าปี
อันพ่อพ่อพ่อแม่ก็ดึงเข้ามาเมื่อระบอแบบนี้ฮะ
พ่อแม่บ่
เจ้าค่ะ
ไปก็ถามว่าเขาบ่แล้วก็มาอยู่ดอกวัดแต่ว่าก็ได้ซ้ำได้นั่นล่ะทำมอทำแม่เฮานั่นล่ะ
โอ้ก็ไปดึงเนาะ
เออก็ ก็ยังกะกะไข่กอบ่มีลูกอยู่
ไปคนตะกี้
ยัง
อืมกะไข่
พ่อแม่ก็ยัง
อยู่
กอ
นุ่มอยู่ตามครูบาก็ยัง
โอ้ยังมีโอกาส
ก็หนุ่มเลยเนาะ
นุ่มอยู่บ่พ่อ
ไปไกลอาจารย์
ก็คันได้
แม่ก็
เอ้
สามสิบแปดปี
ยอืม โอกาสยังไปไกล
พ่อแม่ก็สิบางหกสิบปีนี่บ่
ได้สิบพรรษา
พ่อ พ่อแม่ก็สิห้าสิบกว่าแล้วพ่อแม่ครูบาเกิดพศสิบพ่อครูบาตายแล้ว
โอ
ครู้บาบวชได้สองปีพ่อครูบาก็ตาย
อืม
อืม
ยังน้อยอยู่พ่อแม่แม่